ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะ มาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon ค่ะ จังหวัดอุดรธานีจัดงานวันแรงงานแห่งชาติประจำปี 2557 เพื่อตระหนักถึงความสำคัญของผู้ใช้แรงงาน นายสุทธินันท์ บุญมี รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานเปิดงานวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดอุดรธานีประจำปี 2557 เพื่อให้ทุกคนได้ตระหนักถึงความสำคัญของผู้ใช้แรงงาน ซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ รวมทั้งส่งเสริมและพัฒนาแรงงานให้มีคุณภาพ มีการคุ้มครองแรงงานได้รับค่าจ้างที่เป็นธรรม มีความมั่นคงปลอดภัยในการทำงาน โดยมีกิจกรรมช่วงเช้า มีการเดินรณรงค์รวมพลังแรงงานต้านยาเสพติด และพิธีกล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณพลังแรงงานต้านยาเสพติด พิธีมอบประกาศเกียรติคุณสตรีทำงานดีเด่น สถานประกอบกิจการที่ให้การสนับสนุนสถานที่จัดงาน และการจัดนิทรรศการจากหน่วยงานต่างๆ พร้อมการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด ส่วนภาคค่ำเป็นการแสดงคอนเสิร์ตวันแรงงาน ตั๊กแตน ชลดา มอบรางวัลกีฬาและรางวัลจากการประกวดต่างๆ แล้วกลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon กันได้ใหม่ ฮอดอุดร เบิ่ง OonSon Udon เด้อ สวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน